ทั้งสี่นางต่างรับคำนับน้อม แล้วขับกล่อมกลอนประดิษฐ์ พิสมัย มโหรีเลื่อยร้องทำนองใน วังเวงใจแจ้วเสียงเมื่อเที่ยงคืน คันยามดึกพระธิดาไสยาหลับ จนเดือนลับเลื่อนฟ้าไม่ฝ่าฝืน อโนไทยใสสว่างณพางพื้น พี่เลี้ยงตื่นลุกมานั่งสั่งกำนัน บอกให้พวกขอเฝ้าเหลาไม้ซอย มาเตรียมคอยข้างพับพลาสุทธาสวรรค์ พวกข้าหลวงล้วนเรา สาวสกัน ผู้ใหญ่นั้นมิให้ใคร ออกไปตาม แล้วเรียกวอช่อฟ้าเข้ามาไว้ พวกนางในนางโขลนเป็นคนหามหมากบุหรี่ที่จะไป ให้เจ้าพราหมณ์ คนละสามซองซ่อนในหีบมา ฝ่ายพนุษบุตรีศรีสวัสดิ์ จิตกำหนัดนึกคะนึงถึงบุพภา บรรทมตื่นแต่งองค์อรงกา ผาดภูษาจัดจีบกรีบประจง ทางสะพักสะใบกรองลายทองริ้ว สัมผัสผิวพระนราชวาดขนง สร้อยสังวานบานพับ ประดับองค์ ดังอานงนางสวรรค์ชั้นโสรส คันเสร็จใส่ชะร้องบาทแล้วญาติย่าง กำนันนางแวดล้อมมาพร้อมหมด นางสาวสาวชาววัง นั่งประนด ทรงพระกฏคันสั้นกันกลางมา ขึ้นปราสาททรงฤทธิ์ ปิตุเรศ นางก้มเกศอภิวันด้วยหันษา ทูลสนองสองกษัตริย์ขัตติยา ลูกจะลาออกไปเล่นอุทยาน สมเด็จท้าวทศวงศ์ดำรงราชแสนสวัสดิ์รับควันแล้วบรรหาร เจ้าไปสวนสอยบุปผาสุมามาน มาสักพานฝากพ่อจะขอชม ประโลมลูกลูบหลังแล้วสั่งสอน แม้แดดร้อนก็จงเล่นอยู่ร่มร่ม จะคั่นตัวมัวหมองต้องแดดลม ไปเชยชมแต่พอชื่นแล้วคืนมา พระมารดาสอนสั่งสี่พี่เลี้ยงตะวันเที่ยงแล้วให้นอนเสียก่อนนะ ฤดูนี้ขี้มักเป็นโรคาเอาหมอยาออกไปบ้างอย่าวางใจ พระบุตรีพี่เลี้ยงปนดน้อมทูลราจอมกษัตราอัจฉาไสย จากปราสาทเสด็จหน้าพระพราชัยกำนันในแห่หอมมาพร้อมกัน นางโฉมยงทรงวอ สุวรรณรัตน์ พวกโขลนหามสามผัด หัดขยัน สี่พี่เลี้ยงเคียงวอจรรัน ฝูงกำนันติดตามมารามทาง พวกผู้ชายรายเลี้ยงอยู่ริ้วนอกถือดาบหอกแห่ห้ามคนกีดขวางเสด็จตามฉนวนกันในชั้นกลาง เท่าแก่กลางกันพระโกศให้บทบัง พอสายแสงสุริยามาถึงสวน ต้นรำดวนที่ประทับก็คาบคัง พวกตำรวจตรวจใจ ระไวระวังออกรายนั่งล้อมรอบเป็นขอบคัน นางโฉมยงทรงใส่ ชะร้องบาทยุรยาตนาดนวลเข้าสวนควัน พระพี่เลี้ยงเคียงคอจรจรัน ชวนชมพันบุปผาละยาย้อยเห็นพิกุลชวนกัน ขึ้นสันต้น ให้ดอกดวงล่วงหล่นลงฟอยพอยพวงพยอมหอมลื่นดูชื่นช้อย นางโฉมยงทรงสอยกระชากชัก พวกข้าหลวงหน่วงนาวกิ่งสาวหยุด บางแย่งยุดชิงกันเก็บ จนเล็บหัก บางเด็ดดอกโศกแซมแก้มดอกรัก ให้ประจักษ์แจ้งเพื่อนว่าเหมือนใจ บางเด็ดช่อชุมแสงมดแดงกัด เต้นตะปัดตะป่องจะร้องไห้ บางเดินร้อยสอยสนสู่มาไร จะเอาไปฝากน้องของสำคัญ พระบุตรีกรีดเล็บ เก็บการง บรรจงทรงแซมกล้าวให้สาวสัน นางข้าหลวงน้อยน้อยสอยลูกจันทร์ต่างชวนกันเก็บอึงข้าหนึ่งไป ศรีสุวรรณกับสามพราหมณ์พี่เลี้ยงได้ยินเสียงอึกกระทึกนึกสงสัย ค่อยเมียงมองตามช่องบัญชรชัย เห็นนางในนับร้อยเที่ยวรอยนวล เจ้าพราหมณ์เชิญศรีสุวรรณให้ผันพายว่าดีหลายพระธิดาออกมาสวนจะนิ่งอยู่อย่างนี้ก็มิควรว่าแล้วชวนกันลงจากตำหนักจันทร์ เข้าลัดแรงแฝงไม้ใบชะอุ่ม มาถึงพุ่มต้นลำดวนที่สวนควัน ด้วยนัดแนะสี่นางไว้อย่างนั้นคอยพูดกันซุบซิบขยิบตาศรีสุวรรณนั้นช่างไม่นั่งใกล้ ไปนั่งใต้ต้นจำปีปสีปสา พามพี่เลี้ยงแลรอสดในนา ดูบรรดาสาวสาวนางชาววัง ล้วนลอยชายกลายขีดทำดีดดิ้น ขัดคามินเรืองเรืองในเนื้อหนัง หมายว่ารับขับลำเล่นลำพัง บางซุ่มนั่งแนบเพื่อนเหมือนผู้ชาย บางคาดพุงนุ่งผ้าเกี่ยวคอไก่ เป็นไฟใต้เต้างามเจ้าพรามไม้ บางก็ว่าข้าหลวงยังแยบคายเป็นเจ้านายท่านจะดีกว่านี้คัน พอเห็นสี่พี่เลี้ยงเคียงซ้ายขวา พระธิดาเดินกลางดังนางสวรรค์ ตะลึงหลงงงงวยไปด้วยกัน ดูผิวพรรณผ่องเหมือนดังเดือนเพ็ญ ทั้งกายกลอนอ่อนละมุนเพิ่งรุ่นสาวอายุราวสัก14 ปีมาเซ็ง ไม่เหลียวหลังตั้งแต่จะแรเร่งดูปลังเป่งปลาปืมหรือพริบตา ฝ่ายนารีพี่เลี้ยงเมียงชะไม้เห็นสามนายนั่งซุ่มพุ่มพึกษา แกล้งสั่งว่าสาวใช้ให้ไขครา เที่ยวเก็บมาราถวายรายกันไป แล้วทำใบไต่ถามพามพี่เลี้ยง ว่าคู่เคียงพระบุตรีอยู่ที่ไหน เจ้าพามบุยปากชี้ตรงนี้ไป พี่เลี้ยงให้ซองหมากแล้วจากมา แกล้งชักชวนโฉมตรูอยู่ระยาตเที่ยวประพาสชมพันนบุพา นางโฉมยงหลงเพลินดำเนินมา พี่เลี้ยงพาเที่ยวไปจนไกลพราม ศรีสุวรรณนั้นนั่งพินลังนิ่ง เสียงผู้หญิงหวั่นไหวหรือไทยวามจำเลืองเห็นพระธิดาพระงางามให้มีความพิศวาสจะขาดใจ โดยรูปสร้างปางหลังแล้วอย่างนั้นพอเห็นกันก็ให้คิด พิสมัยจนลืมองค์หลงแลตะลึงไป เหมือนนางในดุสิดาลงมาดินดูจิ้มพริมพริมเพราดังเล่าหล่อ พระสวงสอสองขนงดังวงศีล นวลระอองสองปลางอย่างลูกอินช่างงามสิ้นสารพางสำอางองค์ยิ่งพินิจพิจเพ่งให้เปล่งปลั่งใจกำลังรุ่นหนุ่มให้ลุ่มลง ก็แอมพางทางออกให้เห็นองค์ดูโฉมยงอยู่แต่ไกล มิให้เครื่องพระบุตรีแววเสียงสำเนียงชะม้อยเห็นพามน้อยสีเนื้อนั้นเหลืองเหลือง นางหลีกเลี่ยงเอียงอายชายชำเรืองดูทรงเครื่องเหมือนพราหมณ์งามวิไล พอเนตรน้องต้องเนตรนอกษัตริย์ หวนประวัติวาดจิตคิดสงสัย องค์ระทวยขวยเขินสะเทินใจ แฝกต้นไม้เมียงชะม้อยคอยชายตา ทั้งสี่นางต่างเมินทำเดินเฉยแกล้งแงนเงยดูดวงพวงบุพภา พามพี่เลี้ยงเมียงมองเห็นสองราต่างก็ว่าเข้าช่องแล้วน้องเรา ศรีสุวรรณคันนางไปห่างพัก ด้วยรถรักล้อลือไทยดังไฟเผา คอยด้อมเดินดูองค์นางนงเยาว์จนโฉมเฉลาเลี้ยวลับขึ้นพลับพลา ความอาลัยใจว่าให้ปราบปลื้มตะลึงลืมหลงแล ช่างแหหา พระบุตรีรีราชจำเรื่องมา ไม่เห็นหน้าพราหมณ์น้อยระหอยใจ พระพักผ่องมองเหมือนเดือนพยับ ด้วยจิตจับถึงมิตรพิสมัย ลืมบรรดาข้าหลวงพวงดอกไม้ ถอนฤทัยทุกถึงคนึงควรเจ้าพราหมณ์นี้ดีร้ายจะหมายมาดจึงบังอาจแอบดูอยู่ในสวนสี่พี่เลี้ยงก็เห็นจะเป็นชนวนจึงแกล้งชวนมาให้พบ ประสบกันจำจะกลับวังในได้ไต่ถามให้ได้ความตามจริง ทุกสิ่งสัน จึงเสแสร้งสั่งสุรางนางกำนันไปเรียกกันมาเถิดเจ้าเราจะไปคันเห็นสี่พี่เลี้ยงเข้าเคียงข้างทำมองมางเมินหน้าไม่ปราศัย เสร็จโดยสาวสวรรค์กำนันนายมาต้นไทรทรงวอจรจรัน สี่พี่เลี้ยงเคียงประคองทั้งสองข้างไปตามทางนอกสวนชนวนกัน ตำรวจแฝงสองข้างทางจรันคอยป้องกันห้ามคนไปจนวัง นอกษัตริย์ทัศนาจนรับเนตรแสนทเวศดาวดินทวินวัง อุราลักหนักหน่วงเพียงสวงพลังพระสุดนั่งลงบนแท่นแผ่นศิราข้าหนึ่งนางพังสะท้อนถอนใจใหญ่ ทำชะไหนจะได้ชิดคานิธาพี่รู้ข่าวสาวสวรรค์แต่วันมา ไม่รู้ว่ารูปร่างเจ้าอย่างนี้จนพี่พราหมณ์สามคนเขาชวนชัก เราตัดลักซ้ำว่าหน้าบัดสี จะผันแปรแก้ไข ชาไหนดีไม่พอที่พูดผิด คิดลำคาญประกอดเข่าเศร้าซอยระห้อยหวนจนหลงครวญขับลำเป็นคำหวาน โอ้เจ้าแก้วเกษรายุพาพานไม่สงสารพี่บ้างหรืออย่างไร เมื่อผันแปรแลพบ ก็รบพัก จะเห็นรักหรือไม่เห็นเป็นไฉน โบราณว่ามิตรจิตก็มิตรใจ จะกระไรอยู่มั่งยังไม่เคย พอเห็นพราหมณ์สามนายก็อายนัก พระเมินพักผินหลังแล้วนั่งเฉย เจ้าพราหมณ์ยิ้มพริมพลายพี่ปลายเปรย พ่อเสวยหมากเล่นก็เป็นไร ศรีสุวรรณพันพักมาซักถาม เมื่อตะกี้พี่พราหมณ์อยู่ตรงไหน หมากบุหรี่ที่ซองนี่ของใคร พี่เลี้ยงให้พี่หรือจึงถือมา มีเสียทีฝีปากช่างฝากรัก จนรู้จักข้างในให้สรา เหมือนน้องนี้โฉดเขา เบาปัญญา ไม่รู้ว่าเกี่ยวพานประการใด เป็นบุญน้อยพลอยพึ่งแต่บุญพี่ สูบบุหรี่กินหมากจนปากไหม้ จะขอถามตามจริงอย่ากริ่งใจ สักเมื่อไรอีกเล่าเขาจะมา เจ้าพามยิ้มพริมพรายที่บายบอก เขาจะออกมาเยือนต่อเดือนหน้า จะห่วงใยไปเล่าไม่เข้ายา เราจะพากันไปข้างไหนดี ศรีสุวรรณรันทดถอนใจใหญ่ กลัวจากไกลพระธิดามารสี จึงเสแสร้งแกล้งเขาว่าปราณี พี่จะหนีนายนางเสียอย่างไร ถึงช้าวันฉันคงจะคอยท่า ให้เชษฐาสมจิตพิสมัย พลางสำรวนชวนสามพรามคันไร เสด็จไปที่สำนักตำหนักจันทร์และถวยองค์ตรงบนบรรจทร พอร้อนร้อนอ่อนแสงสุริยชัน คิดถึงแก้วเกษราวิราวัน ให้ร้อนรันจวนใจไม่ใช่ยา